สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่รถครอบครัวอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ ปีใหม่เลขไมล์น้อยๆมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ กดติดตามกด Subscribe กันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu mu-X นะคะ 3.0 Navi นะคะ The ONYX ปี 2019 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 879,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ มองหารถครอบครัวคิดถึงบริษัทเพชรยนต์กันเป็นลำดับที่ 1 เลยนะคะ เรามีรถครอบครัวให้คุณลูกค้าเลือกเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียม2เส้นนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 2089 นะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะทั้งสองดวงนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยว่าได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light LED นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ สีเดียวกับสีตัวรถ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้าง แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหน้ามาพร้อมเลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ได้เป็นยางปี 2021 นะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆเลยนะคะ มีราวบันไดมาพร้อมนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า ได้เป็นกุญแจ keyless มาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในเลยนะคะ กระจกของเขานะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จอทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ในส่วนคนขับนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ คอนโซลหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับพรมกระดุมทั้งสองฝั่ง นะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบกันลื่นนะคะ ที่ใส่แก้วน้ำมาให้ option ของเขาก็คือครบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start ได้เลยที่อยู่ด้านข้าง นะคะ หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าเลย นะคะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่เพียงแค่ เดี๋ยวนะคันนี้วิ่งอยู่เพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเอง นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเลย นะคะ เลขไมล์ 80,000 กิโลนะคะ จอ touch screen มาให้นะคะ คุณลูกค้า ฟังในส่วนของ FM AM ได้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของ UBS USB มาให้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็คันนี้มี Navi ให้ด้วย นะคะ Air Auto นะคะ ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย ใส่เครื่องเล่น CD ได้นะคะ แล้วก็คันนี้มีกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มองคือครบทุก ระบบปลอดภัยคือคุ้มครองตัวรถคันนี้แน่นอนนะคะ ไฟฉุกเฉินปกตินะคะ แล้วก็ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้พร้อม นะคะสำหรับคันนี้นะ แอร์เย็นสบายนะคะ ปรับตามอุณหภูมิ ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วแต่ลูกค้าต้องการแบบไหนปรับได้เลยนะคะ มีช่องใส่ ของให้แล้วก็คู่มือด้านล่างให้ด้วยสำเนารถต่างๆ ครบเลย นะคะ แล้วก็เขามีช่องใส่ตรงนี้ให้ด้วยนี่ เอาไว้ใส่เงินนะคะ ใส่โทรศัพท์ใส่ของต่างๆได้นะคะ มีกล้องหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มีช่องใส่แว่นตาไฟติดทุกดวง นะคะ แล้วก็มีม่านบังแดดให้ นะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็พูดคุยในส่วนของโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ได้เป็นกุญแจ keyless มาให้ นะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ภายในมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะคะ มือจับของเขาก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ สีรถนะ สีเดิมแท้จากโรงงานเลย คมเงาเลย นะคะ กระจกก็เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคันนี้นะ มือจับนะคะ คุณลูกค้าแบบโครเมียมตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้ นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลัง นะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาสวยๆเลย นะคะ ภายในของเขาคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำแล้วก็มีที่ชาร์จแบตนะคะ คุณลูกค้ามาให้ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้พร้อม จอกลางให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มีจอกลางมาให้นะคะแอร์นะคะ ตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ไฟติดทุกดวงแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ option ของเขาครบเครื่องจัดเต็มเลยนะคะ มีแอร์ตรงกลางอีก2ข้างหน้านี่คือ เต็มเต็ม 3-4 ตัวเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัว option ครบเครื่องนะคะ คุณลูกค้าพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กดปุ่มตรงนี้นะคะ นี่กดปุ่มมาปุ๊บ นี่เลย สามารถขึ้นได้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ พับเบาะลงแบบนี้ได้นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนั่งได้อีกประมาณ2คนนะคะ เด็กเล็กนั่งได้สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะ ตัวยางไม่เสื่อมสภาพเลย นะคะสำหรับคันนี้นะ ยังไม่พอนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพแน่นอนนะคะ ตัวล็อกเด็กมาพร้อม นะคะ ในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ได้ยางปี 2021 มาให้ นะคะ ยางปี 2021 แม็กเดิมแท้จากโรงงานเลย นะคะ ซุ้มตัวน็อตต่างๆนะคะ ซุ้มตัวรถ คือรถเดิมของเราแน่นอนนะคะ แล้วก็เขามีสเกิร์ตด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ คุณลูกค้าสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนมาพร้อม นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ นี่ในส่วนของที่เก็บสัมภาระของเขาพื้นที่กว้างขวางแน่นอน ลูกค้าสามารถเรียบเบาะลงไปได้นะคะ วางสินค้าวางของได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ช่องเก็บคู่มือต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยว่าแอร์เขามีรอบคันเลยนะคันนี้มีแอร์รอบคันนะคะ option คือครบเครื่อง แน่นอนจัดเต็มให้กับลูกค้าที่รักครอบครัวพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัด นะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตนะคะ คุณลูกค้าซีลต่างๆนะคะ ชุดไฟท้ายของแท้ นะคะ ชุดไฟท้ายตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพด้วย ริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ ชุดไฟท้ายของแท้ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย นะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกับไฟสองป้ายนะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับกันสาดเดิมแท้จากโรงงาน นะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลัง บอกเลยว่ายางทุกเส้นนะคะ ยางปี 2021 แม็กขอบ แม็กเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้า ตัวน็อตต่างๆ สีเดียวกับตัวรถมีราวบันไดมาห้อยมาให้พร้อมอีกฝั่งหนึ่ง นะคะในส่วนของยางด้านหน้าเช่นเดียวกัน นะคะ ยางนะคะ ปี 2021 เช่นเดียวกันแม็กเดิมแท้จากโรงงานเลย นะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตนี้เลย ไม่เคยขยับออกจากที่ลูกค้าสังเกตได้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถครอบครัวไปใช้งานนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ที่เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็น Isuzu mu-x นะคะ 3.0 Navi นะคะ ปี 2019 นะคะสำหรับคันนี้นะ สีดำสวยๆเลยนะคะ เลขไมล์นะคะ 80,000กิโลนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 879,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ แผ่นเพจลูกค้าเช็คได้คันเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลย นะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานจุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มีwarranty หลังการขายอีก 30 วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถครอบครัวไปใช้งานนะคะ สีดำดุดันนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็น Isuzu mu-x 3.0 Navi นะคะ สำหรับคันนี้ได้เป็นปี 2019 นะคะ สีดำนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ 80,000กิโลนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 879,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดู รถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ